อ๋อเผ็ดจี๊ดจ๊าดไปเลย ล้างเพื่อความ โอ้ย เออคิวเบาๆ เดี๋ยวสิจะตัดอะไรกี่นาที เดี๋ยวให้ต่อนะกระเทียม พริกกระเทียม ใส่ตรงนี้
ขาว
เนื้อใส
ไร้สิว
เนื้อมัน
ใช้
แอลใช้ที่
คาร์เนชั่น โดนกล้อง มือออกมือมือออกนี่
ไม่ถ้ามันออกมาจากกระเด็นนะ ตามมาเบาอ่ะ
เออนี่เลย
มะนาว
เย้ ควรอยู่ในการดูแลผู้ปกครองนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งมีดต้องคมด้วยนะฮะ
อืม อันตรายนะฮะ อืม อืม เห็นอย่างนี้ผมโอ้โหลงทุนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ประเด็นคือมันไม่ได้ acting มันโดนจริง
อ้าวบีบไม่ออกเลย ใครชอบครอบครัวเห็นผมแล้วหัวร้อนก็ขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้มานานแล้ว
ไหนดูความน่ากินหน่อยดิ
ไม่มีความน่ากินเลย
โคตรไม่น่ากินเลย
ก็อย่างนั้นปกติมันต้องมีเครื่องปั่นถึงจะน่ากิน
ใช่
อืม อ่า
รากผักชี
เออเนาะต้องมีรากผักชีด้วย
เขาให้ตำก่อนไม่ใช่เหรอ
สับสับก่อนแล้วค่อยตำมัน
อ๋อ ตำไปไหน
ตำเลยตำรวมแม่งเลยไร้สาระ
เนาะ ใครกิน
เกลียด ฮะ
ใครกิน
มึงพวกมึงอ่ะ เขาต้องเก็บไปทิ้งใหม่ อย่าถามนะทำไมซอยหยาบจัง ขี้เกียจครับ ผักชีไม่มีรากให้กูอีก มันตักไปหมดแล้วมีรากให้กูนิดนึงอะเอานิดนึงอะ
นิดนึงยังเอาเนาะ
เอาสักนิดสักหน่อย กูก็ไม่เคยใส่รากผักชีเหมือนกัน
เขาใส่กันนะ แค่นั้น มันจะมีกลิ่นไหมเนี่ย
ใส่รากผักชีด้วย
อ๋อ
อืมแต่หาว่าไม่ใส่ไง
แค่นี้
ลองให้พริกแกงหน่อย ใส่ไปต่อดิ อืม ผมก็ไม่ใส่อะไรพิเรนมากหรอกนะ เนี่ย
สภาพมันต้องแบบไม่น่ากินอะ
เฮ้ยน่ากินน่ากินเชื่อกูเฮ้ยลืมไป
เหี้ยอะไรวะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมีไอ้นี่
เหี้ยอะไรวะ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องมีน้ำปลา
The fuck the fuck
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมีน้ำปลาลืม
อย่าเยอะเอ้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้อง
โซเดียมพันหนึ่งอะ
อืม
น้ำมันหอยไหม
ยังยังยังเดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่น้ำมันหอยเหรอ
ไม่กูพูดเล่น
เฮ้ยเพี้ยวอร่อยปะวะ ไม่รู้ไม่ชิม
อ
ทำไมชั่น
ื ม
ไป มันน้ำจิ้มเหี้ยแล้ว
ดูหน่อยดูหน่อย เหี้ยอะไรวะ
ซีฟู้ดไป
ปกติมันจะเป็นแบบน้ำปลากับมะนาวไง
เอาไปใส่อันนี้ของของนี้ของเพื่อนนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่กิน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 
ถ้ามึงใส่นี้ไป กูไม่กิน
Bye, have a great time.
ใช้อันนี้แทนมะนาว
ใส่ไปเลยมะนาวเอ้ยไม่ต้องใส่มะนาวเพิ่มใส่นี่แทน
ก็ใส่ เออ
เบอร์ดี้ อุ้ยชี
เยอะไปเปล่า
เออยัง ช่างแม่ง นะ ทรงส้ม คุณน้องส้มมาดิ นี่แกะเปลือกให้ด้วยนี่ ใส่เปลือกให้ดีไหมเอาไม่เอา
ใครมันจะไปใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
สองชิ้นพอ นี่โคตรเคี้ยวน้ำจิ้มหาอะไรวะ เม็ดไม่ต้องออกเลย <laughs> ปล่อยเม็ดมันเป็นน้ำอะไรวะ
อืมเฮียอะไรวะ
อืม เฮ้ยเชื่อมันต้องอร่อยเว้ย
กูเชื่ออย่างหนึ่งว่าอย่างหนึ่งละที่มันไม่ถูกสุขอนามัย ดมพื้นหนึ่ง
อะไร ไม่ได้เก็บมาแล้วปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ของสำคัญที่สุด มันจะเป็นมากกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
อย่าเลยอย่าอย่า ไม่ ทำไมไม่กินแยก
อืม
ลาก่อนภาพความจำในวัยเด็ก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นเม็ดไอ้ต้องตำละเอียดละเอียด
เครื่องปั่นไหม
ไม่มีไม่มี
จริงๆถ้าเป็นเครื่องปั่นมันจะเนียนกว่านี้นะ
มันไม่มีใช้ยาก นี่โคตรเฟี้ยวมีอะไรนะที่ไม่ใส่
อิว อยากให้มึงฟังอยากให้ฟังเสียงมากเลย
เอ เอส เอ็ม อาร์
ให้หยุดเห่าดิ
ไหนนะ ลองชิมสิ มันคือนะเว้ย
หืม
ไอ้อะไรนะ ตำปลาทูอ่ะเขาเรียกว่านะ
น้ำพริกปลาทู
เออน้ำพริกปลาทูใช่เลย
ใครสั่งใครสอนให้มากินกับกุ้ง
อยู่กับช้อนนี่อ่ะ นี่ก็น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู
อ่าสูตรนี้ใคร ใครแบบช่วงนั้นปลาทูแพงก็ทำได้นะไม่ต้องใช้ปลาทูเลย
รู้เปล่าว่าวัตถุดิบมึงอะแพงกว่าน้ำพริกอีก
มันต้องแบบเอาอะไรสักอย่างโปะหน้าไหมให้มันดูแบบผิวดูดี
ก็ผักชี
กูมีงานกูมีงาน
แนะนำงาขาว
ไม่ใส่หมดอ่ะ อืมน้ำพริกปลาทู ขนาดทาก็น้ำพริกปลาทูแล้ว ใส่มันดูแบบดูดี
เยอะไปเยอะไป
ไม่เป็นไร
เออเยอะไปเยอะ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  สวยแต่รูปจูบไม่หอม
อืม อืม
คน คนดู
เฮ้ยอย่าคนอย่าคนโรยหน้าโรยหน้า ให้มันโปะหน้า นี่เอ้ยเฟี้ยว ไม่เป็นไร
ผักชี ผักชี ผักชี
ล้างก่อนล้างก่อนความสะอาด
อ๋อเออ
ไม่ไม่ก็ปล่อยทิ้งไว้ไง แล้วไปเก็บ
ผักช้ำหมดแล้ว
ไรสาระ
งาอะไรเนี่ย งา
อืม
งาคั่ว
นี่สวยๆจิ้ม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 ปักลงไปปลูกปลูกต้นไม้รักโลก นี่รักโลก โอ้โหโอ้โหอันนี้ทิ้งไปอันนี้ไม่สวย นี่ โอ้โหรักโลก
ใครสอนมึงทำอย่างนี้วะ
รักโลก
เดี๋ยวเดี๋ยว รวมๆกันงี้ดิเอ
โอ้ยฟิวแบบเป็นศิลปะนี่
อ
นี่ อย่าพอเดี๋ยวกินไม่ได้
แค่นี้ก็กินไม่ได้
อ่ะ เอาเกลียดอุปกรณ์ไป ไปสถานที่จริงกัน ไฟมันไม่ช่วย เออมันได้หยิบ